สวัสดีค่ะแฟนๆ วันนี้วีเจเจนนี่จะมาแนะนำเด็กหอที่เลี้ยงแมว อันดับแรกก็ ต้องดูที่หอพักที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะคะ ถึงเข้าอยู่ แต่ถ้าเกิดเขา ไม่ให้เลี้ยง แต่แมวเนี่ยไม่ค่อยส่งเสียงดังใช่ไหมแอบเลี้ยงได้ แต่ว่าเราต้องเก็บรักษากลิ่นพวก พวกถาดทรายอะไรเงี้ยให้สะอาดอยู่เสมอ แค่นั้นแหละค่ะ เจนคิดว่าที่เขาไม่ให้เลี้ยงอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รักษาความสะอาด มันก็เลยจะเดือดร้อนกับคนอื่นๆนะ โอเค อาจจะลบไปสักนิดนะคะสำหรับห้องของเจนนี่ก็คือ สนนราคาค่าเช่าอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ มันเล็กมันแคบค่ะ แต่ว่ามันอยู่แถวงามวงวานมันก็เลย จะแพงนิดนึงอ่ะเรามาพูดถึงระเบียงดีกว่าในห้องมันรกไปดูมัน นี่ ในระเบียงนะก็คือ ร้อน เนี่ย เราก็ เห็นตามตลาดนัดไหมคุณผู้ชม เนี่ยไอ้พวกตะแกรงแบบเนี้ย มือหนึ่งมือสองซื้อมาเหอะ ถ้าเจอมือสองสภาพดีๆไม่เป็นสนิมก็เอามา เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอามาเนี่ยขึงตรงระเบียงเนี่ยราวตากผ้า จริงๆมันต้องตั้งอยู่กับพื้นค่ะเจนนี่ก็จับมาตั้งอยู่ที่ ขอบไอ้นี่ ขอบระเบียงปั๊บตั้งขึ้นไปปุ๊บนะคะ จับผูกเชือกยึด ระเบียงให้เรียบร้อย หมดโอกาสที่แมวจะออกแล้วนี่ เห็นไหมคะ ใช้ทุกพื้นที่ใช้สอย แล้วก็ถาดทรายแมวเราไม่ต้องไปซื้อหรอกไอ้200-300อะไรอ่ะเราก็ใช้กระมัง แล้วก็ที่ลับเล็บแมวนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาแต่ถ้าเรามีพวกกระดาษลูกฟูกอะไรอย่างเงี้ยพวกตามร้านขาย กล่องแบบมือสองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะก็ซื้อมาให้เขาลับเล็บนะคะเขาจะได้ไม่ไปรับตามโซฟาเก้าอี้ของเรานั่นเองนะคะก็มีต้นไม้ไปบ้างเล็กน้อย นะ ก็ต้องมีใช้ชั้นเก็บค่ะเพื่อที่มันจะได้ ทำให้พื้นที่ดูแบบไม่ต้อง แบบแคบมากจะได้เอาของทุกอย่างขึ้นมาตั้งไว้บนนี้ ก็เป็นกล่องอาหารแมว <laughs> นี่ค่ะแมวที่เจนนี่เลี้ยงไว้ <laughs> น้องลาบเป็ดคนนี้นี่เองเย้ หรือว่าเมโอจังนะคะชื่อญี่ปุ่นของเขานะข้าว่าสื่ออีสานบ้านเขาก็บักลาบเป็ด นะ ก็ และไอ้ที่ อะไรนะทำความสะอาดทรายแมวเราก็ ไม่ต้องไปซื้อให้มันแพงนี่เลยทุกอย่าง20 บาท ซื้อมาได้ทั้งกะละมัง20 บาทไอ้นี่20 บาทบางร้านอาจจะซื้อไม่ถึง20ก็ได้ เนี่ยค่ะก็ร่อน เวลามันเป็นอึใช่ไหม อย่ารังเกียจนะคนเลี้ยงแมวไม่รังเกียจหรอกก็ตักฟึบ นี่ แล้วเราก็เอาอึไปทิ้งนะคะทำอย่างนี้ทุกวันมันจะได้ไม่เหม็นแล้วพอ ทรายที่เราแบบว่า เก็บเอาไว้เนี่ยมันเริ่มแบบให้เขาใช้เนี่ยมันเริ่มแบบมีกลิ่น เยอะๆละกลิ่นแอมโมเนียเยอะๆแล้วเราก็เปลี่ยนนะ แค่นี้เองค่ะเลี้ยงแมวไม่ยากเลยแต่ว่า ต้องหมั่นเก็บกวาดห้องนิดนึงนะเพราะว่า แมวชอบขนร่วงแต่ว่ามันจะมีอาหารที่แมวกินแล้วจะไม่ขนร่วงก็มีเหมือนกันต้องเลือกอาหารด้วยนะคะก็ จะทำให้แมวสุขภาพดีแล้วก็เจนนี่จะมีไอ้นี่ อะไรอ่ะ เป็น เหมือนเจลให้เขากินเพื่อที่ ให้เขาแบบ แมวมันชอบเลียขนใช่ไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยขนก็จะติดเข้าลิ้นเข้าไปในตัวก็ ต้องใช้ตัวนี้ช่วยหรือถ้าไม่ใช้ตัวเจลนี้ช่วยก็จะเป็น เขาเรียกหญ้าแมว อย่างวะ หญ้าแมว ไผ่แมวไผ่แมวนะคะไปถามตามร้านขายต้นไม้ได้กระถางละ40เจนนี่ก็เคยซื้อมานะคะ ก็เขากินหมด